สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความหมายของเศรษฐกิจพอเพียง จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่ออธิบายความหมายของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ พระราชาในความคิดของนักเรียนเป็นอย่างไรบ้างคะ ครูจะให้เวลาคิดสักครู่ แล้วเราจะกลับมาดูกันค่ะ สำหรับพระราชาในความคิดของครูนั้น หมายถึง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรค่ะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระองค์ทรงคิดค้นเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เราจะไปรับชมพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในเรื่องเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งทรงพระราชทานไว้เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2541 กันค่ะ
วันนั้นได้พูดถึงว่าเราควรจะปฏิบัติให้พอมีพอกิน มีพอมีพอกินนี้ก็แปลว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง ถ้าแต่ละคนมีพอมีพอกินก็ใช้ได้ ยิ่งถ้าทั้งประเทศมีพอมีพอกินก็ยิ่งดี
ขอขอบคุณสื่อวิดีทัศน์ดีๆ จากเรื่องพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงเป็นต้นแบบของความพอเพียง ดังจะเห็นได้จากตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ ดินสอทรงงาน ของใช้ส่วนพระองค์ ซึ่งใน1ปีพระองค์จะทรงใช้ดินสอเพียงแค่ 12 แท่งเท่านั้น หลอดยาสีพระทนต์ ของใช้ส่วนพระองค์ ซึ่งจะทรงใช้จนหมดหลอดทุกครั้ง ฉลองพระบาทของใช้ส่วนพระองค์ ที่ทรงใช้จนไม่สามารถซ่อมได้อีกต่อไป ครูมีอีกหนึ่งตัวอย่างที่พระองค์ทรงเป็นต้นแบบของความพอเพียง เราจะไปรับชมพร้อมกันค่ะ
หลังกลับจากภารกิจพวกเรายังไม่ได้กินข้าว มีเหลือแต่ข้าวผัดติดก้นกระบะ แต่มีจานหนึ่งตักวางไว้ มีคนจะไปหยิบ เสียงบอกว่าของพระเจ้าอยู่หัวท่านรับสั่งให้มาตัก ทรงเป็นถึงพระเจ้าแผ่นดินจะรับสั่งให้ทำถวายใหม่เท่าไหร่ก็ได้
พระองค์ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเรารู้คุณค่าของทุกสิ่ง แค่ข้าวผัดหนึ่งจานก็ต้องใช้ต้องสิ้นเปลืองพลังงาน
ขอขอบคุณสื่อวิดีทัศน์ดีๆ จากเรื่องตัวอย่างของความพอเพียงค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงเป็นต้นแบบและตัวอย่างของความพอเพียง จากกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า พึ่งตนเอง หมายถึง อุ้มชูตัวเองได้ให้พอเพียงกับตัวเอง เราอยู่ได้ไม่เดือดร้อน โรงงานผลิตเองด้วยวัตถุดิบภายในประเทศ ต้องไม่ฟุ้งเฟ้อ อยู่อย่างประหยัด พอประมาณ หมายถึง ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่หรูหรา พอประมาณตามอัตภาพ พอมี พอกิน พออยู่ มีความสงบ เดินทางสายกลาง หมายถึง ไม่สุดโต่ง ไม่โลภมาก ไม่รวย แต่ก็ไม่จน ไม่อดอยาก มีเหตุผล หมายถึง บางอย่างอาจดูฟุ่มเฟือย ถ้าจะทำก็สมควรที่จะทำ แต่ต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น จะทำโครงการอะไร จะต้องนึกถึงอัตภาพและสิ่งแวดล้อม คนดี หมายถึง พอในความต้องการ มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็จะเบียดเบียนคนอื่นน้อย วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปบ้างคะ เรามาช่วยกันสรุปบทเรียนกันค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริคือ การยึดหลักทางสายกลางและความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ตลอดจนการใช้ความรู้ด้วยความรอบคอบ ระมัดระวัง และมีคุณธรรมเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจและการกระทำค่ะ ก่อนจบบทเรียนในวันนี้ ครูมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย